เอ็งอะ ถามหน่อยว่า มีอะไรกับยายปูนิ่มหรือเปล่า
โอ้
นั่นแหละรู้ไหมว่าตอนเนี้ยหนูแป้งนะเขาเข้าใจผิดคิดว่าเอ็งนะเป็นแฟนกับยายปูนิ่ม เขาก็เลยเลิกกับเอ็งโว้ย
เออเว้ย คุณแป้งนี่รับมุกเก่งเว้ย
เอ็งว่าอะไรนะ
นู่นู่หมายความว่าคือ ก็เป็นเพราะว่าที่เราเลิกกันน่ะก็เพราะว่าความเข้าใจผิดนั่นแหละจ้ะ
ก็นี่ไงก็ต้องไปอธิบายให้หนูแป้งเขาเข้าใจสิว่าเองอะ
คือนู่เนี่ยได้พูดคุยกับคุณแป้งเนี่ยเขาเรียบร้อยแล้ว นู่ก็พูดไปเขาก็ฟังฟังเสร็จคุยกันไปคุยกันมาก็เป็นอันตกลงว่าเรื่องเนี้ยจบเลยแล้วกัน
จบไม่ได้ ป้าไม่ยอมให้จบ ป้าจะไม่ยอมให้พระเอกกับนางเอกเข้าใจผิดกันอยู่อย่างนี้หรอก ไว้มา
อย่าต้องลืมปืนขุดคุยให้มันต้องช้ำใจไปกว่านี้เลยนะป้า ฉันทนไม่ไหวแล้วขอให้เรื่องมันจบลงเท่านี้เถอะ เสียใจ
ป้าเข้าใจเลย ตอนที่ป้าช้ำรักอะเป็นหนักกว่าเองอีก กินใบบัวบกจนหมดบึงอะ เอ็งอยากร้องก็ร้องออกมาลูก ร้องออกมา ร้องออกมาลูก ร้องให้เต็มที่